Revo 2.4 J ปี 2010 นะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องดีไม่มีไอ รถสวยมากนะครับ เจ้าของแรกป้ายแดง น็อตรถเดิมไม่เคยไขนะครับ เครื่องเงียบเดินเรียบนะฮะ สีเทาเดิมจากโรงงานครับ เบาะหนังนะครับ เดิมสวยนะครับ ไมล์190,000 กว่าโลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ รถกระบะสวยกิฟนะครับ LR อยู่ครบหมดนะครับ หน้าท้ายเดิมนะครับ ลอนกระบะสวยกิฟครับ เงินสดนะครับตั้งอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับฟรีจัดโอนประกันรถนะครับ น้ำมันเครื่องเกียร์ถ่ายให้ก่อนออกรถเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ